โอ้ โอ้โหปลาไหลใหญ่จับลูกย้อนจับขึ้นต้องได้เอ้า
ว่ามันเห็นปลาไหลงี้แล้ว
จับให้เขาแน่
จะไฟไฟ
ไปบอกอันอีหมานน้ำแน่น่ะหึบ่กล้าบอกพะนาสูบ่บอกดอกเส้นบอกหมอกฎหมายเส้นเอา
อืม โอ้โหอันนี้เป็น
โอ้ไอเตี๋ยว
ปลากดใหญ่
อืม ไปบอกคุณยาบ้านเด้อนะว่ามันบ่เซาดับ โอ้ว่ามันบ่เซาว่ามันสูบอีก
ใช่
โอ้ปลาไหลใหญ่ค่ะที่พากันไปเอามา ว่าจะมาบอกโลดคุณตีไหนพี่อน
ไม่ถึงหรอกมั้ง
เนาะเจ็ดแปดขีดเนาะ
อืมได้แปดขีดอยู่
เอาลงไปนะ โอ้โห
อย่างนี้สั่งกันสั่งบางเพียง
ปลา
อีลี่อยากก็เลยว่ามันบ่ต้องปั่นดอกเอียนนะต้มตั้นมันว่าน่ะ
เอ อผัด
อีลี่มันอยาก
แม่มันอยาก
ผัดไปต้มปลาแซ่บ
แม่มัน
ต้อง
ว่า
อยาก
ผัด
ต้มตัวใหญ่บ่แซ่บอีหลีแล้วต้มตัวใหญ่นะ
เออแมน
ท่านขาดกินกูอยู่
อาจารย์ก็ต้มตัวน้อยตัวใหญ่ก็ผัด
ต้องผัด
เออต้มต้มให้มันต้มมันหายอยาก
โอ้ปลาได้หลายอยู่ค่ะตอนนี้กำลังแบ่งกัน เอาเอาซอยกันเลยแบ่งกัน เอาอันเออต้มปลาไหลต้มสับ
ต้มสาวเป็นเดี๋ยวตาหอยกว่า
สับปลาไหลตอนที่ต้มปลาไหลสู้กินค่ะ
เมื่อยพูดเอาละ ปาดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ
วัดแขน แขนน้อยแล้วโอ้ วัดความยาว
ถ้าผักบุ้งมันรู้ต่อขอยเก็บมาตั้งหลาย
ความยาวแขนหนึ่งเออแขนเยอะอีกแขนเลย
ประมาณเกือบเกือบเมตร
แบบเกือบเมตรเออแมน
ฉันนี่ที่ปั่นได้ด้วย
เอากระปั่นนึกว่าปรากฏใหญ่กว่าอีพ่อ
อันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปิ้งแล้วเนี่ย
เออ ปิ้งปลาขาว
เฮานี่เราสิได้กินนะแยม
จ้ะ
เนี่ยปิ้ง
บ่ปะบ่ปลาตองไว้ทะลาบ
ปลาตองนี่ไว้ทะลาบ
แมนปิ้งไว้ทะลาบอ่านี่น้องชมพู่ก็สิปิ้งปลาค่ะปิ้งปลาขาว กินโอ้ทั้งปลาไหลทั้งปลาเออเนาะต้มปลาไหล
ป่าธรรมชาติค่ะป่าธรรมชาติ ค่ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลปิ้งปลา
น่าน่ากินค่ะปลาบ้านเฮา มันเป็นปลาเลี้ยง
อืม
ตอนนั้นเขาปิ้งอันนี้นี่ปลาตอง เนี่ยตัวเนื้อปุ๊ เนี่ย
อืมแต่แซ่บค่ะแต่แซ่บ
เนี่ย เอาทานออกไฟมันลุกออกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไฟลุกกันดิ
อ่ะ อืมเอาออกแล้วเนาะเบาออกจังได
อ่า ปลาไหลตัวใหญ่ค่ะอีกส่วนหนึ่งเครื่องหนึ่งก็สิเอาน้ำมาผัด ผัดเผ็ดปลาไหล นี่กำลังเตรียมเครื่องอยู่ค่ะตำเครื่อง อันนี้ก็โดยคุณแบนค่ะตำเครื่อง ตำเครื่องผัดปลาไหล
ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม พริกสด
อ่า อันนี้คือตำเครื่องเสียสิน้ำไปผัดปลาไหลนะคะ เอาพริกแกงตะไคร้ทุกอย่างเขาลงไปตำ เพิ่มความหอมดับความคาวค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ก็ใบมะกรูด หายังอ่ะ หาสาก
พริกครับผม
โอ้หาพริก
พริกพริกพริก
ค่ะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลตีรสดีรสดีเห็นรสดีครับปะ
ครับผม ไม่เห็นรสดี น้ำตาล
เออนี่ใส่น้ำตาล
รสดีปลา
รสดีจะใส่ผู้
รสดีไหมกระปุกสีชมพู
อ๋อ
คู่กันนะละ หรือมันจะเป็นน้ำตาลหรือจะเป็นรสดี
เออเป็นปะ
จ้า
เออ รสดี รสจัดจ้านหลายเป็นสีสัน มา พ่อครัวฝีมือเยี่ยม
แค่ฝาอยู่เนี่ย ย่านสูงบ่มาเอาง่ายได้แค่
ปล่อยให้เนื้อปลาสุกมา
ครับแมน
ก้อนมันมันแล้วหัว ก้อนแล้วมันก็แล้ว
แล้วก็ปรุง
โอ้ย กิน กินจัดจ้านหลายหอมหอมเครื่องเทศอันนี้ปล่อยให้ปลาสุกก่อนค่ะเดี๋ยวตั้งไฟไว้ให้เนื้อปลา ไหลเขาสุกก่อน
แม่เห็นเธอที่มาบอก วางหัน บ่มี
เติมน้ำลงไปอีก เนื้อปลา สุดท้ายเนื้อปลาไหลเปื่อยแล้วก็สิใส่ใบกะเพราลงไป ผัดเผ็ดนี่ขาดใบกะเพราไม่ได้ค่ะ ผัดเผ็ดปลาไหลใส่ใบกะเพรา จะแซ่บค่ะ เนื้อปลา แน่น ที่นี่สิรอด มีตั้งแต่ตักเสิร์ฟสู่พี่น้องกินค่ะ เสร็จแล้วปรุง ชิมรสชาติเราใส่ได้แล้วอะค่ะ โดยฝีมือเชฟคือคุณแบน
ทุงกันห้อนยี่แท้ ก้อนมันแม่
โอ้ยตาจินเทว่า
เร็วเร็วเร็ว
อืมลูกมันก็เป็น
รอให้ปลาไหลมันเปื่อยก่อน
เอออันนี้ต้มปลาไหลอยู่ใส่ใส่อย่างแน่นี่ ปลาไหลตัวใหญ่
จ้าตัวใหญ่
ก็ใส่อย่างแน่แล้วนะ
ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใส่ไอ้ ไอ้รสดี ใส่หากหอมชี ใส่มะขามเปลือก
มะขามเปียกเนาะใส่แล้วเรียบร้อยอ่ะค่ะตอนนี้ต้มให้มันเปื่อยเตะ
เพราะว่าปลาไอ้ปลาไหลมันตัวใหญ่ต้องให้เปื่อย
เอาให้มันเปื่อยดีๆก่อนค่ะตอนนี้ต้มก่อน
จ้า
ต้มปลาไหลใส่ปลา
บ่ได้ห่วงบ่ได้ห่วงย่านบ่ได้ใบกะเพรา
ปลาไหลกับปลาอย่างแน่ใส่เหมือนกัน ปลากดปลากระแยง
โอ้นี่ก็ได้
ปลากระแยงปลากระแยงตักปลากระแยง เออทั้งปลากระแยงปลากดค่ะต้มใส่กับปลาไหลโอ้ยแซ่บงานนี่ นี่เป็นปลาแซ่บๆปลาเนื้ออ่อน ปลาตัวต่ำเครื่อง
บ่ ว่ามันโทษหรอก
ปรุงใส่เกลือค่ะ
กลางจ้า
อืมใส่เกลือท่านได้ใส่ยังอยู่บนไหนพี่กัน
บ่จ้า
อ๋อใส่แต่เกลือก่อน
จ้ายังบ่
ชิมน้ำแล้วมันจางอ๋อ
จ้าบ่ทันได้ใส่แต่ผงนัว
อืม ต้มปลาไหลแล้วเพิ่นตำเครื่องแล้วเรียบร้อยก็สิเริ่มเป็นผัดเผ็ดปลาไหล อันนี้
เอาหมู มาเห็นหมู
อืมมันก็ได้เปื่อยบ่นะ เนื้อบ่เปื่อยหรือเนื้อปลา
เดี๋ยว โอนซุมมันเฮ็ดเสาโทรทัศน์นี่โอนเสาโทรศัพท์นี่มันน่ะ
หยิบมึงละ ซ่อนจัก โอ้ยแข็งเลย
อืมโอเคแล้ว
เออโอเคแล้วเนาะยังไม่ได้เปื่อยบ่ได้อีกน้อยย่อนๆอีกจากสิบนาที
อืม
ให้เนื้อปลา ไหลเปื่อยก่อนค่ะตอนนี้ยังไม่เปื่อยดี เออ ต้มใส่ใบกะเพราพร้อมนะคะเพิ่มรสเผ็ดจัดจ้าน มีใส่ต้นหอม รสชาติ
ไปเอียงนะ
ลำปาง
ประทับใจ
เฮ็ดหยัง
อืมพี่อัน ชิมรสชาติแล้ว
บาท แต่ข้างอยู่เมื่อนั้น เมื่อนั้นมันเกินเจ้าเกินมาอยู่สี่ร้อยแปดสี่บาทเนาะ
ต้อง
เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกหกร้อย
กินต้มปลาไหล กับผัดเผ็ดปลาไหล น้องเวียน้องน้องเวียกินข้าว
กินข้าวมันไก่แล้วนะลูกเด้อ อ๋อไปเดียวเล่นนั่นเดียว
กินแล้วกิน อ่ะกินเลยกินเลย ปิ้งปลา ไข่ปลาพร้อมพี่อ้อมโชว์ไข่ปลาออกมาด้วยนะ เอ้ยไข่ปลา
ข้าวมันไก่ ร้านสี่แยกอยู่นะคนกินดี ดียังซื้อดีแต่ของเนี่ยนะทั้งรถติดหลาย
อยู่ตรงไหน
สี่แยกเซเว่นนะ
อื
ซุ้มมันข้าวเปียกซุ้มนั่นนะ
ม
เอากินเลยหรือเบีย
โอ้คน
ฮะ กินเสื้อถึง
ไม่กินกับเมีย โอ้
โอ้
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหยอกตัว
โอเคกันพวกกินก็ห้าสี่ห้า
โอ้
มันอะไร
แย่ดิกำลังตื่นเต้นอยู่ตรงเนี้ย
อ่าตื่นเต้น
จะได้เดินทางไกล
ไปแว่ใส่แม่เพื่อนเอามันไปอะ
เนี่ยตื่นเต้น
เมื่อขนาดนัก
โอ้ยคุณ
สี่ขวดหลอกเขาหมด
ไปเที่ยวญี่ปุ่นแห้งสิครับ มันมองเที่ยวแห้งหลายพุ่นเข้าไปฮอดพุ่น
ไปนะ
ไปฮอดพุ่นมองเที่ยวแห้งหลายครับ
แต่ว่าสร้างแต่มันแดดหลายแดดแล้วแบบอุ้
อืมทั้งหมองเดียวนี่ละ
ย
ยอม
ใหม่มันเว้นนี่เกี่ยวไปก็โอ้ตาย
เอาเห็นนี่ขี่มอไซค์พาออกไปตลาด
อะไร เออ
โอ้ว่ามันขี่พาไฟมัน
ฮ้อนหลาย
เครื่องบังคับมันพังมันรถเป็นรถบังคับแล้วล่ะ
อันนี้อีกสองคันไปแชร์
นะ
บ่รู้แล้วถามเมียมันหัวเมียมันเงียนน่ะ
มากินแม่
อืม
ไป
ครับ
เออ
มามาเข้ามาเที่ยว
สี่คันถึงได้นั่นน่ะ
ไม่ไปตายเลย อ่ายังจบ
ชิมเนี่ยเด้อ
โอ้เสียบ
เราเว้ย
อะไรผัดอะไร มันจะบ่เปื่อยคือว่านะ
กินแล้วก็อยู่ดีไม่แห้ง เราหายนี่อ่ะ
บอกไว้นี่
เอโกเกตบุตรโตอยู่นี่ตั้งแต่นายพันเนี่ยหาคือเสียแหงเซาเมียงหมดได้หอย
บอก
อืม
โอ้ยเขาบอก
เอาแม่นเนาะ
เอาอันตะพันเขาได้อันนี้อย่างเนาะก่อนอย่างเนาะก่อนเสื่องบังไฟกูสิไว้ใส่บักปุซะ ตอนนี้ฮอดปุบ่
มันตั้งแต่นกแขกเต้าขาบขาบห้องเขาบินมาจับสาขาหินอยู่พร้อมทั้งคู่ยังนั้นตอบต่อกันกวนญาติเข้าแจกกาดตกเฮียลงโกนกูดิจังเป็นเหล่าเป็นยามาเนี่ยกินกันเนอะ ยาก
ขึ้นไปสู้แม่งแม่งขึ้นไปหาพญาแถนดิ
อืม
ดูขา แต่บังไฟบุพา เขาบ่กินปลาไหล
ใช่ฮอตค่ากินเดิน
โอ้
จ้าเขามากินไหมเขามาแม่
มาแม่ หลายขวดเดียวเดียวอะ
เข้ามาเลย
ไม่ไหวแล้ว